สวัสดีค่ะ พบกับองุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของภาพฟิล์มนั่นเองนะคะ ก็ภาพฟิล์มช่วงนี้เป็นช่วงที่กระแสแรงมากๆเลยนะคะ ถ้าใครได้ติดตามนะคะ ใน IG เนาะทั้งไทยนะคะ ดาราไทย บล็อกเกอร์ไทยนะคะ ตอนนี้ฮิตกล้องฟิล์มกันทั้งนั้นเลย แล้วก็จริงๆแล้วนะคะ กระแสมันมาจากต่างประเทศด้วยนะคะ เพราะว่าบล็อกเกอร์ต่างประเทศนะคะ รวมถึงคนดังหลายๆคนเขาหันมาใช้กล้องฟิล์มกันเยอะมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่ฟิล์มเนี่ยจะมีความเก่า ด้วย pigment ของภาพแบบมันจะถูกกำหนดไว้แล้ว อย่างเช่น ถ้าฉันจะถ่ายสี คุณใส่เสื้อสีแดงอย่างเงี้ย แล้วจะถ่ายสีแดงออกมา มันก็จะ fix ว่าสีแดงที่ถ่ายออกมาจะเป็นแดงประมาณนี้นะ เขียวประมาณนี้นะ ฟ้าประมาณนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ดูแบบว่า ภาพดูมีเสน่ห์แล้วก็ดูมีเรื่องราวมากขึ้น ก็เดี๋ยวจะเอาให้ดูแล้วกันเนาะ ถ้าใครที่ยังนึกไม่ออกว่าภาพฟิล์มนะคะ ออกมาจะประมาณไหนนะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นของบล็อกเกอร์ต่างประเทศนะคะ ทุกคน อันนี้เป็น IG นะคะขององุ่นเองก็จะ save พวกภาพฟิล์มของบล็อกเกอร์ต่างประเทศเอาไว้นะคะ อย่างคนนี้นะคะก็คือ นี่ IG ของเขานะคะซาร่าหลุยส์นะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็ซาร่าหลุยส์เนี่ยก็คือส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นกล้องฟิล์มซับเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ในรูปของเขาเนาะ นี่อย่างรูปแรกนะคะ ก็จะเห็นเลยว่ากระจกของเขาเนี่ยเขาถ่ายสะท้อนกล้องฟิล์มของเขาออกมาอยู่นะคะ ทุกคนจะเห็นว่า สีของฟิล์มอะค่ะ มันจะดูแบบ เห็นไหมอะว่ามันดูแตกๆอะมันดูไม่ได้คมชัดเหมือนภาพดิจิตอลที่เราถ่ายจากโทรศัพท์หรือถ่ายจาก กล้องทั่วไปนะคะ แต่ว่ามันมีความ unique มันมีความเก่าๆอยู่เนาะ นี่ อันนี้จะเห็นเด่นชัดเลยนะคะ คือสีแดง สีเขียว เขียวของเขาก็จะเป็นเขียวแบบประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ย เขียวแบบ เขียวแก่ๆ แต่ว่าก็มีความเขียวชัดอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็สีแดงก็เหมือนกันค่ะ สีแดงของชุดนะคะ ก็จะเป็นแบบแดงเห็นไหมว่าสีแดงของดอกไม้กับสีแดงของชุดจะใกล้เคียงกันมากนะคะ เพราะว่าถูกกำหนดมาแล้วว่าสีแดงจะแดงโทนประมาณนี้นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นดิจิตอลนะคะ เนี่ยเรารู้ได้เลยนะคะว่าอันไหนเป็นฟิล์ม อันไหนเป็นดิจิตอลนะ อันนี้จะเป็นฟิล์ม เพราะว่าจะติดออกเขียวๆ แล้วก็ ดูนะคะความแตกของภาพนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่า ตัวที่เป็น ดิจิตอลเนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ ภาพก็จะไม่ได้แตกมาก แล้วก็จะเห็นสีชัดเจนทุกสีนะคะ เขียวแก่เขียวอ่อนเขียวอะไรก็คือแยกแยะได้หมดเลยเนาะ อันนี้ก็ภาพฟิล์มเหมือนกันนะคะ จะติดเขียวๆออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ฟิล์ม เห็นไหมเสน่ห์ของฟิล์มก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคน แล้วก็อีกคนนึงนะคะที่องุ่นติดตามอยู่เหมือนกันนะคะ ชอบทั้งในเรื่องของสไตล์การแต่งตัวนะคะ แล้วก็ชอบในเรื่องของ การ present ตัวเองนะคะ ใน IG ของเขานะคะ คนนี้ก็ดังพอสมควรนะคะ ก็IG เขาก็ประมาณนี้เนาะ นี่ เป็นแบบผู้หญิงที่วินเทจมากๆทุกคน ซึ่งองุ่นชอบวินเทจอยู่แล้วก็จะตามเขาตลอดเลยนะคะ เนี่ยเป็นวินเทจที่ไม่ได้ดูแก่ทุกคน คือเขาใส่เสื้อผ้าใส่อะไรแบบ match ดีมากนะคะ แล้วภาพที่เป็นภาพฟิล์มเนี่ย อย่างภาพเนี้ยที่องุ่น save ไว้นะคะ ก็คือ จะถ่ายด้วยฟิล์ม ทุกคนจะเห็นว่าเห็นไหมว่ามันเป็นภาพที่ถ้าซูมดูก็จะรู้ว่ามันแบบมันแตกๆนะคะ ภาพแตกๆ แล้วก็สีมันจะฟุ้งๆนิดนึงนะคะ อย่างรูปนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ถ่ายด้วยฟิล์มนะคะ ก็จะเห็นว่าเนี่ย เห็นไหมว่า สีมันดีมากๆนะคะทุกคน แล้วก็คนนี้ตอนนี้อินกับคนนี้ที่สุดแล้วนะคะ อินมากๆนะคะ คู่สองพี่น้องฝาแฝดกัน คิดว่าเป็นฝาแฝดเนาะ นี่นะคะ ก็คือIG ที่ชื่อว่า Double Exposure นะคะ ก็คือ Reese Bluestein นะคะ น่าจะใช่เนาะ แต่ว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ดูมีสไตล์มากทุกคน แล้วก็แบบ คือสไตล์ของเขาเป็นสไตล์ที่เหมาะกับการถ่ายกล้องฟิล์มมากๆนะคะ เนี่ยเห็นไหม บางรูปเขาก็จะเป็นกล้องธรรมดานะ อย่างอันเนี้ยก็คือเป็นกล้องดิจิตอลธรรมดาเนาะ แต่ว่ามันจะมีภาพฟิล์มอยู่นะที่ save ไว้เนี่ย อย่างเงี้ยที่เขาถ่ายด้วยกันสองคนนะคะ ก็คือ ดูออกเลยว่ามันคือสีฟิล์มนะคะ มันจะเห็นความ เห็นไหมความมืดความสว่างนะคะ ที่กล้องฟิล์มเนี่ย เขาแบบไม่สามารถที่จะปรับโทนสีตรงนี้ได้นะคะ ก็จะเห็นแบบอย่างนี้ไปเลยเนาะ อันนี้เห็นไหมคะ นี่ สวยมาก แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพฟิล์มเหมือนกัน ทุกคนจะเห็นว่านี่อันนี้เห็นชัดเลยก็คือฟิล์มบางทีเนี่ยมัน control คือถ้าถ่ายไม่เป็นหนึ่งกรณีที่หนึ่งก็คือถ่ายยังไม่เก่ง กับกรณีที่สองก็คือตั้งใจจะถ่ายให้มันเป็น หน้าเบลอหลังชัดนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างคนนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นคน เขาน่าจะตั้งใจถ่ายนะคะ ให้ข้างหน้าเบลอและข้างหลังชัดนะคะ ซึ่งภาพมันก็จะออกมาแบบเก๋เก๋ดีนะคะ นี่อย่างอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ หน้าเบลอหลังชัดก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ อ่ะเกริ่นกันมายาวขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ องุ่นจะไม่มีกล้องฟิล์มให้ดูก็คงไม่ได้เนาะ ก็คือ <laughs> นี่ค่ะ ทางเราก็ไปสรรหามาจนได้กล้องฟิล์มนะคะ ชื่อ Minolta 7S นะคะ รุ่นนี้นะคะ นี่ ก็จริงๆเป็นคนที่ไม่เคยใช้กล้องฟิล์มเลยนะคะ ก็เพิ่งเริ่มถ่ายมาแล้วก็ ม้วนฟิล์มก็ยังอยู่ในนี้อยู่เลยนะ ตอนนี้ถ่ายครบแล้วนะคะ อาจจะบอกไว้ก่อนนะคะว่าม้วนฟิล์มที่เราซื้อมาเนี่ยมันมีหลายประเภทมากๆเลยนะคะ ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยก็จะได้โทนสีที่ไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนต้องไปดูรีวิวเอาเองเนาะว่าโทนสีของฟิล์มแต่ละประเภทนะคะโกดักบ้างฟูจิบ้างนะคะ มันจะออกมาเป็นสีประมาณไหนนะคะ แต่ว่าองุ่นนะคะใช้ก็คือ จะใช้เป็นตัว นี่เป็นของโกดัก 400 รุ่นนี้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ถ่ายไปครบ 36 รูปแล้วนะคะ ฟิล์มเนี่ยมันสามารถที่จะถ่ายได้ทั้ง บางรุ่นเนี่ยก็คือ 24 ภาพ บางรุ่นก็ 36 ภาพแล้วแต่นะคะ ก็อย่างโกดัก 400 เนี่ยจะเป็น 36 ภาพนะคะ ก็ลองซื้อมาใช้ก่อน เพราะว่ายังไม่มีประสบการณ์อะไรเลยเนาะ ก็เนี่ยเดี๋ยวจะบอกอธิบายเบื้องต้นสำหรับคนที่ ยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับฟิล์ม ก็ถ้าเป็นรุ่นของ Minolta 7S เนี่ยนะคะ น้ำหนัก คือเอาจริงๆถ้าเทียบกับใบหน้าใช่ไหม คือมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะคะ รุ่นนี้เนาะ น้ำหนักเขาจะอยู่ที่740 กรัมนะคะ ก็คือ หนักแบบเกือบกิโลอ่ะเอาจริงๆเนี่ยตัวนี้นะคะ น้ำหนักก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ระยะเลนส์นะคะ ระยะเลนส์เราจะดูที่ตรงข้างในนะคะ ใช่ไหมนี่เดี๋ยวไปดูตรงข้างในนะคะ ตัวระยะเลนส์เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ 45 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ ค่า f อยู่ที่ 1.8 นะคะ ค่า f เนี่ย คือ ถ้าน้อยเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ดีเท่านั้นนะคะ ก็นี่ก็ลองไปตามๆดูเนาะ แล้วก็ใช้แบบสามารถที่จะใช้ auto นะคะ แบบ auto ก็คือกำหนด fix ไว้อยู่ตรงประมาณนี้นี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ตัว A ตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ยคือ auto คือเวลาที่เราถ่ายเนี่ยแสงแบบไหนเนี่ยมันก็จะปรับแสงให้อัตโนมัตินี่คือ auto นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เราอยากใช้ manual ก็ทำได้นะคะ ก็คือเราก็จะปรับ Speed Shutter นะคะ ก็คือตัว 2 แถบตัวนี้นะคะ 2 แถบนี้เป็น Speed Shutter ก็คือปรับหมุนไปหมุนมา จะหมุนยังไงให้ได้ตัวเลข เราดูที่ เดี๋ยวนะ ค่า EV ตรงนี้นี่ทุกคนเห็น EV ไหมมันจะกลับหัวหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ก็ EV ตรงนี้นะคะ มันจะมีตัวเลขอยู่ถ้าเราหมุนปรับแบบ manual นะคะ ตอนนี้มันเป็น auto มันก็เลยไม่เห็นนะคะ ก็ถ้าเราปรับ manual เนาะ มันจะมีตัวเลขขึ้นนะคะ ตัวเลขเนี่ยเราจะปรับให้ได้เท่าไหร่เนี่ย ก็ดูที่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เนี่ย เหลืองๆเห็นไหมเหลืองๆแถบเหลืองๆอะค่ะก็คือ มันจะมีขีดสีดำอยู่แล้วขีดนั้นตรงกับเลขอะไรนะคะเราก็ต้องปรับค่า EV ให้ตรงตามเลขนั้นเนาะเห็นไหมคะค่ะก็ช่วงแรกๆนะคะเราก็ใช้เป็นแบบว่าออโต้ไปก่อนเนาะเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้เซียนนะคะ <laughs> แล้วก็ตัวนี้นะคะจะใช้ถ่านเหมือนกันแต่ว่าถ่านเนี่ยถ้าหมดก็ถ่ายได้นะคะ ถ้าหมดเนี่ยจะถ่ายแบบแมนนวลได้ก็คือปรับอย่างที่องุ่นพูดนะคะแล้วก็ นางตั้งเวลาถ่ายได้นะคะรุ่นนี้เนาะ ส่วนฟิล์มนะคะฟิล์มก็นี่วิธีการเปิด ฟิล์มนะคะใส่ฟิล์มหรือถอดฟิล์มนะคะอันนี้ก็คือองุ่นใส่ฟิล์มอยู่นะคะก็จะแบบนี้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ฟิล์มรุ่นที่ใช้นะคะโกดัก400รุ่นนี้นะคะ ก็อันนี้ก็คือ เป็นฟิล์มที่ถ่ายเสร็จแล้วนะคะก็คือองุ่นจะไม่ได้ทดลองให้ดูเนาะว่าจะเป็นยังไงถ้าดึงฟิล์มที่ถ่ายมาแล้วเนี่ยมันจะเสียนะคะก็ปกติเราก็สอดเข้าไปในรูแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงมันจะมีหางฟิล์มอยู่ถ้าเป็นฟิล์มใหม่ยังไม่ได้ใช้เนาะดึงหางฟิล์มมาสอดใส่ในรูตรงนี้นะคะสอดใส่ในรูตรงนี้แล้วก็ตรงช่องเนี่ยค่ะตรงช่องเล็กๆตรงนี้นะคะมันก็จะมีทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นเหมือนแบบเป็นซี่ๆเป็นหนามๆอยู่นะคะเขาเรียกว่าหนามเตยเนาะไอตัวหนามเตยตัวนี้นะคะก็คือ ให้ไอตัวหนามเตยเนี่ย ของฟิล์มอ่ะมันไปลงในช่องนะคะตรงนี้นะคะ ลงในช่องตรงนี้ให้พอดีช่องนะคะมันจะเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปได้นะคะแล้วก็ ขึ้นฟิล์มดูนะคะตรงนี้นะคะเวลามีฟิล์มมันจะขึ้นฟิล์มได้อย่างนี้นะคะแล้วก็ลองถ่ายดูเนาะถ้ามัน หมุนแล้วฟิล์มหมุนตามนะคะโดยที่ดูที่ตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็น ตัวที่ดูว่าถ้าเรา หมุนฟิล์มขึ้นฟิล์มแบบนี้นะคะแล้วฟิล์มตัวเนี้ยมันหมุนไปอย่างเงี้ยมันหมุนตามแบบเนี้ยแสดงว่า เราขึ้นฟิล์ม ได้เราใส่ฟิล์มถูกต้องแล้วนะคะก็ประมาณนี้นะคะใส่เสร็จปุ๊บก็ปิด นะคะก็ปิดปุ๊บเรียบร้อยแบบนี้นะคะอันนี้ก็ปิดลงไป เดี๋ยวตัวฟิล์มตัวนี้นะคะที่ถ่ายไปแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ36ภาพซึ่งไม่รู้ว่าการถ่ายครั้งแรกขององุ่นเนี่ยมันจะได้ถึง36ภาพหรือเปล่านะคะต้องเอาไปล้างฟิล์มก่อนเนาะเดี๋ยวถ้าล้างฟิล์มเสร็จยังไงเราจะมาดูกันว่า ถ่ายออกมามันจะโอเคไหมหรือว่ามันจะแบบ พังคือไม่ได้รูปเลยหรือเปล่านะคะก็ ตัวนี้เนี่ย ส่วนใหญ่อะรูปภาพในนี้จะเป็นรูปภาพช่วงที่ถ่ายตอนงานวันเกิดตัวเองพอดีนะคะก็ มันก็จะมืดๆหน่อยก็ลองดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่ากล้องมันไม่มีแฟลชเนาะนั่นแหละเดี๋ยวไปล้างฟิล์มก่อนแล้วเรากลับมาดูกันอีกรอบนะคะตื่นเต้นมากนี่แหละเสน่ห์ของกล้องฟิล์มเสน่ห์ของภาพฟิล์มนะคะก็คือ มันไม่ได้เห็นรูปเว้ยทุกคน มันต้องรอล้างฟิล์มมันถึงจะเห็นรูปออกมานะคะ ตื่นเต้นมากว่ามันจะได้หรือไม่ได้ จะหลุดมุมหรือเปล่า จะเบลอหรือเปล่านะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่องุ่นนะคะ เอาภาพฟิล์มไปล้างนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ให้เขาสแกนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านที่เอาไปล้างนะคะ ก็คือ Homo Film Lab นี่นั่นเองนะคะ ก็ ฟิล์มที่ได้นะคะ หลังจากที่ล้างเสร็จเนี่ย ก็ทางร้านเขาก็จะสแกนแล้วก็ส่ง Google Drive มาให้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะโหลดได้เลยเป็นภาพดิจิตอล หลังจากที่เขาสแกนมาให้นะคะ ก็จะได้แผ่นฟิล์มนะคะ ที่ผ่านการล้างแล้วก็สแกนเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะไปรับได้เลย หรือให้เขาส่งทางไปรษณีย์มาให้ก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่เหมือนฟิล์มแบบในยุคก่อนๆที่เราเคยเห็นเลยอะเห็นไหมคะ อันนี้นะคะสามารถที่จะเอาไปล้างหรือสแกนได้อีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าภาพหายเนาะทุกคน ค่ะ แล้วก็ทุกคนก็คงจะอยากรู้แล้วเนาะว่าภาพถ่ายที่เราถ่ายได้เนี่ยมันจะมีลักษณะยังไง ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ทุกคนว่ามันเป็นการถ่ายครั้งแรก ซึ่งเราก็ลองผิดลองถูกนะคะ แล้วคนที่ถ่ายให้ก็คือ มันมีหลายคนคือมือกล้องแบบหลายคนมากนะคะ ค่ะ ซึ่งภาพแรกนะคะก็จะเป็นออกมาประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็จะได้ภาพประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งคือเหมือนมันเป็นหางฟิล์ม แล้วมันก็คือเราต้องจริงๆเราต้องหมุนฟิล์มไปอีกนะคะ เพื่อที่จะขึ้นฟิล์มนะคะ ก็จะได้ภาพที่สมบูรณ์กว่านี้เนาะอ่ะแล้วก็ภาพที่สองนะคะ เป็นภาพที่ คือเราหาแบบ ไม่ได้นะคะ ก็เอานี่แหละค่ะมันโถนะคะ มาเป็นแบบให้ โอ้โห แบบเรียกแทบตายนะคะ แบบบอกแทบตายกว่าจะยืนนิ่งๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแสงช่วงกลางวันนะคะ แต่ว่าแดดไม่ได้โดนนะคะ แดดจะอยู่ข้างนอก จะเห็นว่าข้างนอกรั้วนี่จะสว่างกว่านะคะ ข้างในก็จะมืดๆหน่อยนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยร้านฟิล์มอ่ะ ก็ร้านกล้องฟิล์มที่หงุนซื้อค่ะ เขาแนะนำว่า ควรแบบถ่ายกับ ช่วงที่ สถานที่ที่มีแดดเยอะๆนะคะ มันจะทำให้ ได้แสงที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ได้แสงที่สวยสว่างกว่านี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ช่วงของ อันนี้นะคะ เป็นรูปที่เพื่อนถ่ายให้นะคะ ซึ่งก็ลองถ่าย แล้วก็ไม่ได้บอกเพื่อนเลยว่าต้องปรับอะไรยังไง เพื่อนก็แบบ ถ่ายไปเลยจ้ะ ก็ได้รูปออกมาที่ทุกจุดเบลอไปหมด <laughs> ก็ถือว่า มันก็เป็นรูปที่อาร์ตดีเนาะ มันไม่มีอะไรชัดเลยนะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนด้วยนะคะ ณ จุดนี้ แล้วก็ช่วง วันเกิดนะคะก็ ถ่ายรูปมานะคะที่ทุกคนหลายคนเห็นก็จะเป็นรูปนี้นะคะ เป็นรูปที่ถือเค้กกับ มันโถนะคะโอ้ยรูปสวยนะอันนี้เริ่มปรับเป็นอันนี้เริ่มคือบอกวิธีแล้วค่ะว่าต้องปรับกล้องยังไงแบบไหนนะคะ ก็สวยดี อันนี้ก็คือถ่ายในที่มืดก็โอเคนะ มันมีแสงจากแบบเทียนที่อยู่ในเค้กนะคะ มันก็ทำให้รูปดูอาร์ต อันนี้รูปนี้ชอบมาก ก็โพสต์ลงในแบบ IG เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือการถ่ายกลางคืนเนี่ย ถ้ามือสั่นปุ๊บเนี่ยทุกอย่างก็ จบนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ <laughs> น้องถ่ายให้นะคะ ซึ่งก็เบลอ น่าจะมือสั่นเนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้นะคะ เป็นรูปที่ วันที่เราออกไปทำงานนะคะ ก็คือถ่ายนางแบบลงเสื้อผ้านั่นเองนะคะ ซึ่ง ก็พี่บอลเป็นคนถ่ายให้นะคะ รูปนี้ออกมานะคะ ชัดมากนะคะ พอแสงมันสว่างสุดเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าเนี่ยคือรูปที่มันควรจะเป็นนะคะ ก็คือสีสวยมากๆเลยนะคะ คือสดทุกจุดเลย สีเขียวของหญ้ามันก็คือเขียวจริงๆนะคะ แล้วก็จะมีสีแดงของหลังคา ก็จะเป็นแดงแบบประมาณนี้นะคะ คือแดงอมส้มๆนะคะ ก็สวยดีเนาะทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาพที่โอเค ชัดถือว่าถ่ายเป็นแล้วนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็คือถ่ายกับน้องนางแบบ แต่ว่าอันเนี้ยจะบอกว่ามันมีสีส้มขึ้นมา ซึ่งมันเป็นการ เกิดขึ้นมาแบบที่ไม่ได้ตั้งใจทุกคน อันนี้คือมันเป็นอุบัติเหตุที่องุ่นทำเองนะคะ คือไปเปิด ตรงที่เก็บฟิล์ม ซึ่งเขาบอกว่าห้ามเปิดไอ้ตรงนี้เด็ดขาดนะคะ ต้องเอาไปแบบล้างก่อนนะคะ ต้องแบบเก็บไว้ล้างก่อน เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเปิดเนี่ย คือรูปมันจะเสียเลย ทีเนี้ย เราก็แอบเปิดแบบ นิดนึงอ่ะ มันก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้ทุกคน เป็นแสงแบบเนี้ย ซึ่งอ๋อรู้แล้ว คือมันโดนแสงไง พอเปิดแล้วฟิล์มมันโดนแสงมันก็เลยเจอประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการถ่ายฟิล์มครั้งแรกขององุ่นนะคะ ซึ่งรูปภาพที่ออกมาก็ ถือว่าพังประมาณ 50% ได้ประมาณ 50% นะคะ ก็ โอเคก็ถือว่า เราเริ่มจับจุดได้แล้วว่ามันเล่นยังไงมันถ่ายยังไง และ สำหรับการรีวิวนะคะ การใช้ฟิล์มเนี่ย คือเราคิดว่าถ้าจะถ่ายรูปที่เป็นใช้กล้องฟิล์มถ่ายเนี่ย คือทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่ามันถ่ายได้ทีละรูป พอมันถ่ายก็คือมันไม่สามารถลบได้แล้วอะเพราะฉะนั้น เราจะประหยัดฟิล์มมาก <laughs> คือสถานที่หนึ่งสถานที่เนี่ยจะถ่ายแบบน้อยมากไม่เกินแบบ3รูปอะเพราะฉะนั้น ก็แนะนำทุกคนว่าถ้า จะใช้กล้องฟิล์มเนี่ยขอให้ เหมือนกับเป็นโอกาสพิเศษหรือว่าไปเที่ยวหรืออะไรอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ งบไม่เยอะนะคะในการที่จะต้อง ไปซื้อทั้งฟิล์มนะคะแล้วก็ต้องเสียตังค์ล้างฟิล์มอีกนะคะเพราะฉะนั้น ก็อยากให้แบบว่า ก็แนะนำประมาณนี้ถ้าเป็นองุ่นก็ ถ่ายรูปปกติถ้าจะถ่ายเอาแบบ เยอะๆแล้วมาเลือกก็คือกล้องดิจิตอลนะคะน่าจะตอบโจทย์แต่ว่าถ้าอยากได้ความคลาสสิกนะคะก็เน้นแบบ เหมือนเราพร้อมที่จะถ่ายจริงๆอ่ะ แบบเสื้อผ้าการแต่งตัวสถานที่อะไรที่เราชอบแล้วอยากเก็บเป็นความทรงจำจริงๆอยากให้รูปมันออกมาสวยจริงๆแบบ มีความวินเทจจริงๆอันเนี้ยแนะนำกล้องฟิล์ม work มากๆทุกคนมันสวยจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าองุ่นชอบมากๆนะคะสำหรับรูปที่เป็นสีฟิล์มค่ะก็สำหรับการรีวิวกล้องฟิล์มวันนี้ก็น่าจะ โอเคแล้วนะคะก็ทุกคนก็ คือก็ไม่ได้ได้ความรู้อะไรไปมากกว่านี้นะคะก็คือเป็นเหมือนมือใหม่ทุกคนคือคนที่ดูอยู่ก็อาจจะเก่งกว่าองุ่นก็ได้นะคะก็สามารถที่จะแนะนำได้เนาะว่า แบบบอกมือใหม่อย่างองุ่นได้นะคะว่าควรจะถ่ายยังไงถึงจะได้ภาพที่มัน work ขึ้นหรือว่ามันมีแบบเทคนิคอะไรเจ๋งๆหรือเปล่าก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะคะทุกคน ก็อย่าลืมติดตามนะคะรูปถ่ายที่เป็น ฟิล์มนะคะ <laughs> ที่องุ่นจะโพสต์ลงใน Instagram ยังไงก็ไปติดตาม Instagram องุ่นได้นะคะ @misslittaa แล้วก็ติดตาม YouTube เหมือนเดิมนะคะทุกคนก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกคนที่ เริ่มทยอยแบบให้ความสนใจดูคอมเมนต์กดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกกันได้เนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ
Leaving for you. Leaving for you.